To be empathic and compassionate person. Every story is important, and I want to share with people that to give them inspiration. As a For me, it's important to be empathic and compassionate person.
ไม่เอาไม่ร้อง
เดี๋ยวไปถามใครถามหน่อย
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องหนูเก่งมาก
โอเค
โอเคบูด บูด
หนูเก่งมากลูกทุกคนภูมิใจในตัวหนูทุกคนรู้ว่าหนูสู้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ทุกคนแบบแฟนนางงามทุกคน
เออ
แม่หนูเครียดไปจงมือแอนนามาเลยแม่
นี่เหรอคือ perform ของ top 16
นี่เหรอเอ็มยอยนะ
คอยเชียร์อยากบอกอะไรพี่ๆเป็นแฟนนางงามบอกเลยลูก
ก็อยากบอกว่าขอบคุณค่ะเพราะว่าอย่างที่แอนนาบอกไปตั้งแต่วันแรกว่า เอ้ยเอาไม่อยากหรอ <laughs> ว่าแบบ จะทำให้เต็มที่ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็อย่างน้อยๆทุกคนก็สนุกกับทุกวันที่เก็บตัวก็ดีใจแล้วค่ะ
โอเค ก็พวกพี่ก็ในฐานะแฟนนางงามคนหนึ่งเนาะก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็แบบ อย่าคิดอะไรสมความปรารถนาโด่งดังเตรียมทุกเชื่อว่าวงการบันเทิงรออยู่
อ่าไม่แน่เดี๋ยวเจอกันเลยค่ะ
เจอกันเลยนะโอเคขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไม่เอาอ่ะหนูเก่งมากเลย
เอากลับมาแล้ว
ไม่